นี่ครับ มวยซุ่มครับ มวยซุ่มครับ <coughs> ซุ้มแมนสาบครับ เหนือปัตตภีครับ นี่ครับ เหนือปัตตภีน้องของเฟอร์รารี่นะครับ นี่ครับ น้องเฟอร์รารี่ ล็อกซ้ายขวานะครับ หยิบตีดึงหน้าหน้างอนตีนะครับ นี่ครับ ล็อกมุนมัดนะครับ เข้าปีกซ้ายขวาครับ ครับ เห็นเชิงมันแล้วครับ นี่ครับ ล็อกมุนมัดเข้าปีกซ้ายขวานะครับ ของตีครับ เหนือปัตตภีนะครับจำไว้นะครับจำชื่อไว้นะครับ เหนือปัตตภีนะครับ เหนือปัตตภีมหาสมุทรนะครับ เหนือปัตตภีเหนือมหาสมุทรนะครับ น้องชายของเฟอร์รารี่ครับ ครับ สวัสดีครับ